Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
นี่อันนี้ก็คือ skin ใหม่อะเราดู skin ใหม่กันวิ skin ใหม่ก็คือเบลกรุ๊ปลองสุ่มแบบวิโป้มา จึงเข้าเฟรม คงไม่เกลือใช่ปะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะฮะ แต่กล่องละสามห้าเลยนะ แพงอยู่นะ ได้เอาสักสิบกล่องแล้วกัน เอาเลยเลยเลยสิบกล่องมาเริ่ม มันไม่น่าออก อุ๊ย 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 มันออกสองอันเลยอะสิบกล่อง ก็ไปดู อุ๊ย ได้ skin สองอันเลยสิบกล่องโคตรโคตรเดือด ต้องสู่ต่อแล้ววะ เอาได้กี่กล่องวะ อ่า ประหยัด ประหยัดตังค์ไปเลยครับ เออ ได้หน้าไม้ด้วย เอ้ยพอขาดบัตรหนึ่ง อีกสี่กล่องก็มาให้ครบไปเลยไปไม่มาแล้ววะ อุ้ย เดี๋ยวเราต้องใส่ใส่ตู้ก่อน เดี๋ยวซัมเมอร์บอกมันคือบั๊กหรือเปล่า เกินปุยมุย นี่วิโป้นี่ สิบกล่องครับ สิบกล่องครับผม นี่ ดีอุ้ยมีสีม่วงด้วย สวยอ่ะ สุดยอด สิบกล่องอะครับ นอนนอนประหยัดเงินไปได้แล้ว ไม่ได้ ได้ ได้หน้าไม้กับสไนด์เขาเห็นเราเป็นสายธนูตึงไงเราเขาเลยแบบให้อันนี้มา โคตร โคตรสุดอะครับ นอนนอน อันนี้มันชื่อว่า Song of Star